หนึ่งเมมีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่จะเตรียมรังสรรค์ให้กับผู้นำประเทศ นั่นก็คือไก่เบตงนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเชฟ เชฟเมื่อสักครู่นะครับเชฟชุมพลแจ้งไพรก็ได้ติดต่อนะครับเพื่อที่จะนำไก่เบตงไปรังสรรค์ให้กับผู้นำประเทศที่จะมาประชุมที่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งหลังจากที่ทางเชฟชุมพลแจ้งไพรเชฟมิชลินสตาร์ชื่อดังของไทยนะครับผู้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าเชฟรังสรรค์อาหารมื้อค่ำในงานกาล่าดินเนอร์ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงนี้ที่หอประชุมกองทัพเรือนะครับเพื่อที่จะ เป็นการต้อนรับคณะผู้นำซึ่งเข้าร่วมประชุม APEC สองพันยี่สิบสอง ซึ่งวัตถุดิบในการรังสรรค์เมนูอาหารเป็นวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อและก็มีคุณภาพของไทยทั้งหมดนะครับซึ่งไก่เบตงก็ได้รับคัดเลือกเช่นเดียวกันเพื่อเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่จะนำไปรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูไก่เบตงย่างกอและนะครับหนึ่งในเมนูอาหารที่เรียกน้ำย่อยนะฮะที่เชฟต้องการนำเสนอของอร่อยของดีสี่ภาคของประเทศไทยได้แก่ข้าวซอยหมี่กรอบนะครับต้มยำทอดมันกุ้งแม่น้ำโคราชวากิวและไก่เบตงไก่เบตงย่างก่อนและโดยจะเสิร์ฟโดยจะเสิร์ฟอาหารในงานเลี้ยงของผู้นำเอเปกนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้กับประชาชนชาวอำเภอเบตงหลังจากทราบข่าวว่าไก่เบตงจะถูกยกระดับเป็นเมนูต้อนรับผู้นำเอเปกในครั้งนี้นะครับทุกคนก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวรวมถึงทำให้ร้านขายข้าวมันไก่ในในพื้นที่อำเภอเบตงเนี่ยอย่างร้านเจริญข้าวมันไก่เบตงพันแท้สอทอแม้วคึกคักมากเป็นพิเศษนะครับก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวมาเลเซียต่างเดินทางมาลิ้มลองรสชาติความอร่อยของไก่เบตงซึ่งร้านตั้งอยู่ที่ถนนสุขยางอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งร้านนี้นะครับเขาบอกว่าเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ
ค่ะทางด้านนางพรเทพเพิ่มหันษานะคะ หรือว่าพี่แม้วค่ะ เป็นเจ้าของร้านก็ได้พูดถึงความภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าไก่เบตงก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักสำหรับการทำอาหารเลี้ยงต้อนรับคณะผู้นำเอเปกซึ่งจะได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อยของไก่เบตง และจะทำให้ชื่อเสียงของไก่เบตงโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ ที่สำคัญไก่เบตงมีลักษณะเด่นแตกต่างจากไก่สายพันธุ์อื่นๆ
ครับ
นั่นก็คือเนื้อนุ่มหนังกรอบหนังมีสีเหลืองอ่อน
อืม
เป็นไก่ที่ไม่มีไขมัน
ครับ
ส่วนเมนูไก่เบตงย่างกอและที่เชฟจุมพลนะคะ จะนำมาเสิร์ฟถือว่าเป็นการโชว์ความเป็นพื้นถิ่นภาคใต้ได้อย่างดีทีเดียวค่ะ
อืม
โดยใช้ไก่เบตงผสมผสานกับน้ำแกงกอและซึ่งเป็นอาหารมลายูท้องถิ่นที่รู้จักกันดีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
และการเลือกไก่เบตงเป็นหนึ่งในอาหารต้อนรับผู้นำเอเปกก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนได้รู้จักไก่เบตงมากขึ้นส่งผลดีในวงกว้างค่ะ
อืม
ในอนาคตตลาดไก่เบตงอาจจะขยายใหญ่สู่ตลาดโลกจากการจัดการประชุมผู้นำเอเปกที่ประเทศไทยก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับผมผมคนหนึ่งนะครับขอการันตีนะครับว่าไก่เบตงเนี่ยมีรสชาติที่อร่อย
ใช่ค่ะ
เมื่อ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับจากที่ผมได้ไปเข้าร่วมอบรมของ เครือข่ายสื่อมวลชน
ค่ะ
ของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลานะครับโดยทางปชสยะลานี่ก็ได้นำคณะสื่อมวลชนไปที่เบตง
ค่ะ
แล้วก็ในมื้อค่ำเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการจัดเลี้ยงอาหารแล้วก็มีมีไก่เบตงอยู่ด้วยนะครับผมผมได้ทานเป็นครั้งแรกนะครับโอ้โหติดใจจนถึงวันนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จะบอกว่าใครที่เป็นคนที่ชอบทานไก่นะบางคนชอบทานไก่บ้านรู้สึกว่าเนื้อหนุบหนับหนุบหนับลองทานไก่เบตงนะคะ
อืม อ่า เนื้อนุ่มนะฮะ
จะมีรสสัมผัสอีกแบบหนึ่งและหลายคนก็แบบอาจจะติดใจซื้อพันธุ์ไก่เบตงไปเลี้ยงแทนแทนไก่บ้านนะปัจจุบันนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ใช่ครับ อ่า ครับผม อืมครับ